สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มากินมะม่วงกัน ดูมะม่วง ลูกนี้ 14 15 โครนนะคะ ก็ประมาณ 75 บาท 15 ประมาณ 75 บาทเนาะ ก่อนที่มันจะคือ ไม่อยากให้มันนิ่มมาก โมนาไม่ชอบกินนิ่มมากๆนะคะ อยากกินแบบกรอบกรึบๆอ่ะ ไม่อยากกินนิ่มอ่ะ มานะคะทุกคน มากินมะม่วงกันจ้า ไหนลองชิมซิ หวานมาก หวานหวาน โอเค 75 บาท ความอยากกินนะเนาะ ไม่ชอบนิ่มเกินไป แล้วก็ไม่ชอบแข็งเกินไป ช่วงนี้ไม่มีคลิปเลย <laughs> มีแต่คลิปสั้น ไม่มีคลิปอะไรให้ดูเลย เมื่อวานไปเที่ยว ไปดูเขาปั้นทรายทำเป็นวิถีชีวิตคนที่อยู่เกาะกรีนแลนด์นะคะ แต่ที่นี่เขาจะเรียกกอนแลนด์ แต่บ้านเราจะรู้ในนามกรีนแลนด์ เกาะที่มีแต่หิมะล้อมรอบนะคะ เมื่อวานป้าโมนาไปดูมา ถ่ายรูปไปก็ memory เต็ม ต้องอาศัยไลฟ์สด ไลฟ์สดประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ได้แค่นั้น ก็ต้องกลับ เพราะว่ามันมีอยู่แค่ตรงนั้น มีค่าเข้านะคะ ค่าเข้าชมเนาะ 90 โครนก็ประมาณ 450 บาทนะคะ ไปดูงานฝีมือเนาะ งานฝีมือการแกะทรายนะคะ การปั้นทราย ปั้นทรายให้เป็นรูปเป็นร่าง เหมือนจริงมากนะคะเนาะ โอเค ป้าโมนาก็ทำคลิปสั้นๆนะคะ คลิปสั้นๆ คลิปสั้นๆ ลองชิมหน่อย อร่อย อร่อย ลูกหนึ่งกินหมดนะเนี่ย อร่อยทุกคน หวานหวาน เมื่อวานกินสตรอเบอรี่ กล่องน้อยหนึ่ง 250 กรัม 25 โครน กิโลละ ถ้าตกเป็นกิโลก็คือ 1 กิโล 225 กรัม 25 โครน 1 กิโลก็เท่ากับ 50 1 กิโลเท่ากับ 100 100 ก็เท่ากับประมาณ 400-500 บาทเนาะ อร่อยมาก <laughs> บอกว่าตัวเองกินหมดคงไม่หมด เดี๋ยวจะห่อไปกินที่ทำงานนะคะ โอเคมาก กินไม่หมด <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้คนไทยในต่างแดนด้วยนะจ๊ะ กินอยู่แบบบ้านๆนะคะ เนาะ แชร์ชีวิต แชร์ประสบการณ์ชีวิต พอแล้ว บ๊ายบาย